ผมเชิดชัย ตันติศิรินทร์นะครับ ผมขออนุญาต อภิปรายเนื่องจากมีการแก้ไขในมาตรานี้นะครับ ท่านประธานครับ ข้อที่1เนี่ยมาตรา9อันที่1กำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาการขนส่งทางรางเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ให้ความเป็นชอบโดยให้มีความเห็นของคณะกรรมการจัดระบบจราจรทางบกนะครับทางบกนะครับ มาประกอบการพิจารณาไปพร้อมกัน ทีนี้ขั้นไปดู มาตราที่14นะครับ น้ำมาตราที่14เนี่ย ให้กรมการขนส่งทางรางจัดทำแผนพัฒนา การขนส่งทางรางเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายเมื่อกี้นี่ครับเพื่อพิจารณาเสนอต่อครม.ให้ความเห็นชอบตามมาตรา 9 วงเล็บ 1 สรุปแล้ว คณะกรรมการนโยบายเนี่ยจะได้รับความเห็นเนี่ยสองทางใช่ไหมครับคือจาก คณะกรรมการจัดระบบทางบกด้วยแล้วก็จากกรมการขนส่งทางรางด้วยใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันท่านประธานครับการออกกฎหมายเนี่ย อันนี้เป็นพรบขนส่งทางรางนะครับ ผมมาดูแล้วนะครับพรบเนี่ยจะมีคณะกรรมการอยู่3คณะกรรมการนะครับคือมาตราที่5คณะกรรมการนโยบายขนส่งทางราง มาตรา71ซึ่งมาทีหลังของมาตรา68 69แก้ ไว้ล่วงหน้านะครับคือให้มีคณะกรรมการจัดสรรเวลาการ เดินรถ ขนส่งทางราง แล้วยังมีมาตรา82มีคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์อันนี้เป็นคณะกรรมการที่อยู่ในพรบนี้แต่คณะกรรมการทางบกเนี่ยมันผมไม่ทราบว่าอยู่ในพรบการขนส่งทางบกหรือเปล่าทีนี้เมื่อเราอ่านไปแล้วเนี่ย ถ้าคนที่ทำด้านคมนาคมก็คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนไม่ทราบ มันก็จะมีปัญหา อยากให้มีความชัดเจนว่า คณะกรรมการ ตามวงเล็บ1เนี่ยนะครับคณะกรรมการจัดระบบทางการจราจรทางบกเนี่ยให้มันชัดหน่อยได้ไหมว่าตามพรบหรืออะไรก็ว่าไป เพราะว่าคนที่มาอ่านกฎหมายนะครับท่านประธานครับเราก็ออกกฎหมายมาเรื่อยบอกว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจง่ายๆก็ต้องให้มี มันชัดเจนว่ามาจากพรบอะไร นะครับเพราะฉะนั้นขอคำอธิบายนิดนึงนะครับเพื่อประกอบว่าคนมาอ่านแล้วจะได้ไม่งงเมื่อกี้ผมพยายามทำความเข้าใจอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ ท่านประธานครับฝากไปยังคณะกรรมการช่วยอธิบายด้วยครับว่า เขียนอย่างนี้แล้ว คนอื่นเข้ามาอ่านแล้วจะรู้เรื่องหรือเปล่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ เดี๋ยวกรรมการชี้แจงครับเชิญครับกรรมการครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมสุรเชษฐ์ประวินวุฒิในฐานะกรรมาธิการนะครับก็ ตอบคำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับในเรื่องของคณะกรรมการจัดการจราจรทางบกอันนี้ก็เป็นคณะกรรมการแยกต่างหากนะครับซึ่งถ้าท่านเพื่อนสมาชิกเปิดดูข้อสังเกตข้อ 10.4 นะครับอันนี้จะล้อกันนะครับก็คือจะมีคณะกรรมการอีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆเป็นกฎหมายเก่าแล้วก็ ให้อำนาจกับนายกรัฐมนตรีแต่ในทางปฏิบัติก็มอบรองนายกรัฐมนตรีแต่ว่านานๆจะประชุมทีหนึ่งนะครับก็เลยเราก็เลยเป็นห้อยติ่งไว้เนื่องจากเราก็ยังไม่ได้ถึงกับยกเลิกพรบอันเก่าอันนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ควรจะมีการปรับปรุงเพื่อให้สอดรับกับโครงสร้างอำนาจว่าสุดท้ายมันจะต้องเป็น layer ว่าคณะกรรมการทางรางเนี่ยสอดประสานกับจราจรทางบกนะครับและให้มันบูรณาการกันแล้วก็เรื่องใหญ่ๆก็เอาเข้า นายกรัฐมนตรีในฐานะครม.นะครับก็เป็นการปรับต่อคำถามก็คือเป็นกฎหมายที่มีอยู่แล้วนะครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในคณะนั้นครับ
ครับคุณหมอเข้าใจนะครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับพระพิงก็พอจะพยายามเข้าใจนะครับก็คือสรุปว่าพรบเดิมก็มีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นพรบขนส่งทางรางมันต้องเขียนมันชัดเจนทีนี้ก็ refer ไปไอ้ส่งอ้างอิงไปถึงว่านายกรัฐมนตรี ในฐานะ ตอนนั้นเป็นนายกที่ทุกอย่างต้องเสนอไปที่ครม.ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นมาตราที่ ท่านขจิตเคยทักท้วงไว้นายกรัฐมนตรีนี่เป็นประธานเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ผม ไม่ทราบนะครับถ้าจะพูดอย่างนี้แล้วในข้อสังเกตต้องให้มันเขียนให้ชัดเจนว่าเพราะคณะกรรมการขนส่งทางบกเนี่ยอยู่ในพรบต่างหากนะครับแต่มีความสัมพันธ์กันกับทางรางขอบคุณครับ